เอาไว้เออเออเอาอีกเอาอีกเอาอีกทีเอาอีกเอาเอาอีกเอเอีกทีเออเอานวดไปทีนวดไปนวดไปทีนวดไปเออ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 ไอ้ยงแข่งจังเ แต่ละคนแต่ละคนต้นแขนี้ใเยช้เย็นชี้ใจเย็นี้เย็นเ้ยเอ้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 ยเฮ้ยมองตัวใครเห็นเอออะไรวะไอเปิดเพลงฟอเยอะไรเยพี่ เออเออเออโ้่สีาาดมามเริ่ลย่มเพอเพลงมาแล้วมันมันรันไงเพลงมันรันไงเอดไปอดไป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  ไห้มาขวานทางนี้มากูรอยิงอ่ะเยี่กูตาย จัดเทจัดเอพี่จัดไปเลยเอาเลยพี่เรียนพี่จีมาจังหวะพี่ปบอ้เปิดยางเดียวเลยเว้ยตีเดียวเลยเป็นแฟนปุ๊บโอยไ้ยมยยปบปุ๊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 เปุยบปลปปปลปปปเปปลปปลปปปปลปปเปย

พอพอไปไปไปด้นครับเฮ้ยเชนชื่อเชนเอ้นแต่ว่ากคนได้วามสงบได้โอเคโอเคมาไอเคเรื่องเลยครับไอเคเรื่องเลยแล่ก็ได้ครับตีสองครับตีสองช่นแเราเล่นกันตัวนี้เสร็เราเป็นชั่วโมงแล้วไม่มาเฉียงเล่นตีนึ่ีสองเยโอเคครับก็สามพันไปครับผมถึงพรุ่งนี้ตีสองครับผมกามกี่ไปนะสามพันไปแุ่ี้าเกิดม่งสามพันไปก็เอาคนที ก็เดี๋ยววันนี้ก็สักเอ่อห้าทุ่มสามสิบไหมครับห้าท่ครึ่งห้าทมครึ่งนะครับไปเอัหนี่ออกนี้ใส่เลยออกเีีเยวเลยไม่ไม่บอกทะเบียนราก่อนนเอาบอทำเบาเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกครับเดี๋ยวไปบอกไงออเดี๋ยวเทาง่วัอขอฝากบอกทะเบียนราคให้ใส่แบบสามพันใบได้ไหมครับแบบอากเท่